อ่ะ ไปพี่ไป นี่ สวัสดีครับวันนี้มาเล่นกับโคตรพ่อโคตรแม่พาวเดอร์ ครับ ฝืดมากสนามก็ไม่ปากหิมะก็เพิ่งตกมาแบบ เมื่อคืนนี้
ตกแล้วติดลบ
ตกแล้วบวก
เออพูดผิดบวก
อากาศบวกก็หมายความว่าหิมะที่ตกมามันบวกเนี่ยมันจะปั้นเป็นรูปเป็นร่างได้แบบนี้นะฮะเนี่ยแบบนี้
ห้าม
<laughs> เขากลัวโดน นะอ่ะไปดูกัน ว่าเป็นไง
โอ้โหไม่ไหลเลยเนี่ย จม ไอ้ชัดไอ้ชัด ไอ้ชัด จะล้มแล้วเนี่ย ไม่เอาแล้ว
เขาบอกเดี๋ยวเขาร้องไม่เอาแล้ว
ไปลงไป
เบรกสิเบรกสิเบรกสิ
ปวดขาชิบหาย ไปลงไปพี่เจี๊ยบ อี อี พี่เจี๊ยบ กูไม่เล่นแล้ว
มาฮะพอเดียวฮะรอบนี้
มัน
โคตร โคตรโหด
มันหนาเกินอ่ะ
ใช่
กูไม่เอาแล้ว
ร้องกันมาตลอดทางเลย โอ้ย